ทางเข้าโรงเรียน วันนี้พาเพื่อนๆมาชมโรงเรียน กันนะคะในกรุงโคเปนเฮเกนในช่วงปิด 1 สัปดาห์วันอีสเตอร์ ก็เลยพามาชมบรรยากาศโรงเรียนในขณะที่ไม่มีนักเรียนนะคะ อันนี้สนามเด็กเล่น ให้ดูสนามเด็กเล่นนะคะ เขาทำแบบถาวรดี ทำจากไม้แล้วก็โลหะ หรือเป็นอลูมิเนียมนะคะ ส่วนที่เป็นเหมือน สายๆเชือกๆนั้นก็จะเป็นลวด ก็ทนทานดีเนาะแบบนี้ ชิงช้าทำจาก ยางรถ วัตถุ ธรรมชาติ ก็จะเป็นอยู่ บริเวณด้านหน้าโรงเรียนนะคะ ด้านหลังโน้นก็จะเป็นอาคารเรียนซึ่งกำลังต่อเติม ก็มีปลูกต้นไม้ประดับซึ่งตอนนี้กำลังจะเริ่มผลิใบ ตรงนั้นก็คือเป็นสนามฟุตบอลแล้วก็เป็น ห้องประชุมหรืออาคารเรียน ตรงด้านหน้าก็จะเป็นถนน ทางเข้านะคะ สนามฟุตบอลนะคะ หญ้านี่ไม่ใช่หญ้าจริงนะ เป็นหญ้าเทียม เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เป็นหญ้าเทียม ฝั่งนี้ก็จะเป็นอาคารเรียน ตรงนี้ก็จะเป็นทางเชื่อมเนาะ ทางเชื่อมระหว่างอาคาร สังเกตว่าเขาก็จะทำเป็นกระจก แบบมิดชิด เพราะว่ามันจะลมโกรกตลอดเลยนะคะ ระหว่างทางเดิน อาคาร ฝั่งนี้เป็นสนามวอลเลย์บอลหรืออาจจะเป็นตะกร้อก็ได้ นี่ก็ใช้สำหรับปีนป่ายสำหรับเด็กๆนะคะ นี่เป็นชิงช้านะคะ ทำจากโซ่แข็งแรงทนทานดี อันนี้ชื่อโรงเรียนละค่ะ นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของอาคารเรียน ที่เห็นนั้นก็จะเป็นห้องสำหรับฝึกทักษะบางอย่าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเขาฝึกทักษะอะไร จะเป็นโรงกระจกนะคะ เป็นลักษณะภาพวาด ข้างในก็จะมีเกี่ยวกับพวกภาพวาด แล้วก็พวกกระถางต้นไม้ก็คือเป็นห้องสำหรับการฝึกกิจกรรมต่างๆ มีเลี้ยงไก่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกัน ฝั่งนี้น่าจะเป็นเรื่องเกษตรเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ มีเลี้ยงกระต่ายด้วย น้องกระต่าย แปลงเพาะปลูกนะคะ ก็จะเห็นเป็นกระถางในการปลูกต้นไม้หรือผักต่างๆ อันนี้กำลังเพาะกล้าเลยนะคะ กำลังเพาะกล้าเลย มีผักอะไรบ้างเนาะ อันนี้เป็นทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้เป็นด้านหน้าโรงเรียนนะคะ ก็จะอยู่ติดกับถนนใหญ่ ดูเขามาฝึกหมาเขานะคะ ใช้บริเวณสนามฟุตบอลในการฝึก